สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่ป้าน้าอาเบิดสุคู่สุคนสุหมองสุบอน มื้อนี้ก็ได้กินของดีอีกแล้วมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ทุกบอน
ได้หยังน้องหมวย
ทุกบอน
เพอสี่สุด
ก๋วยเตี๋ยวสี่สูตรถ้าเป็นเงินบาทก็สิตกราวๆอยู่ประมาณ เท่าไหร่น้องหมวย
เงินบาทบ่
สี่สูตร
สี่สุดนี่ก็สี่สิบพัน
อืม แปดสิบบาท
สี่พันแปดสิบบาทเนาะ
แม่นแปดสิบบาท ตกเป็นเงินไทยก็สิประมาณแปดสิบบาทเนาะ
เป็นเงินลาวเขาก็
สี่สิบพันกีบ
สี่สิบพันกีบ สุดละสิบพัน
ขอบพระคุณหลวงลุงหลายๆที่เลี้ยงเนาะได้สี่สูตรขอบพระคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆทุกคนพอดีคบกันเลยนี่เพื่อน
ครบกันเลย
ก็เดี๋ยวจักรจันทร์เพิ่นยังไปโรงเรียนเนาะมาท่านได้มากเอาไว้ให้เพิ่นเพราะว่าแยกน้ำแยกตอนมาแล้วนะ ก็ขอบพระคุณลุงลุงหลายๆอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละ
ขอบพระคุณหลวงปู่
มากินกันเลยทุกคนบาทนี้
มากินของแซ่บ โลกหยาเมื่อยเราได้มากินของแซ่บ
ทุกคนเอ้ยสิเว้าให้พังพ่อใหญ่โทรมาเมื่อกี้นี่ <laughs> ยาย พ่อพ่อใหญ่โทรมาโอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวก็จนเบิดถ้วยหนึ่ง ได้ยินว่าพ่อใหญ่สิมา โทรมา มาเอาหน่อยเด้อว่าซั่นสิเมื่อ <laughs> ว่าซั่น ไปอยู่น้ำหนองสาวได้สองคืนเพิ่นพัดไว้จะคืนน้องมวย
สามบ่สามสามหรือสอง
เพิ่นพัดมาหาขึ้น
บอกก็ไม่ใหญ่นะหาไปบอกอยู่พุ่นนะสาม ยับลงยับลง <laughs> มาถอดมือมาประเทงหน่อยอันนี้
ยังสอง
เจ้าขังเลย
มันก็ขังมันแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่ป้านาอา
ลงมือก่อนได้นี่
หัวลงมือก่อน มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันก๋วยเตี๋ยวฝั่งลาวเฮา ขอบพระคุณหลวงลุงหลายเด้อที่ซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กิน
เดี๋ยวเขา
พอดีครบคนเลย เฮาก็ได้สี่สูตรเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่บ่อยู่
คือบ่มีหมักผิกวะ
ไม่ใช่แล้ว
น้องมวยก็สูตรหนึ่งบ่าวขวัญก็สูตรหนึ่งแล้วก็แม่ยายสูตรหนึ่งน้องจักรจันทร์สูตรหนึ่งรวมเบิดสี่สูตร
แม่นเขาปรุงอยู่บ่ จังว่าเขาบ่ได้ปรุงบ่จ๊ะ
ปรุงปรุง เขาปรุงน้ำเธอเดียว เพื่อน นางเดือนนางดา
โอ้ยสุดยอดเลย ถ้าไปซื้ออยู่ปากซองนี่ถ้วยเท่าไหร่น้องมวย สิบห้าพัน
ขออนุญาตทุกคน
เอาผิดมาเด้อน้องมวย
มันจะใช้ได้แล้วเผ็ดเยอะได้
ไปลืมใส่หมกพริก ไปลืมใส่หมกพริกด้วยนี่
พริกหน่อยครับ
น้ำตาลได้มีอยู่ปะ
วันนี้มันก็พอแล้ว มันมีพริกเจียวบ่แซ่บปานใดเนาะ
น้ำตาลหมักนาวโอ้ยขักนี่นะ
แม่ก็ที่หนามนำข่อย มันได้โพด <coughs> มันผิด <coughs>
แซ่บเลย
อยู่อัน อยู่ในเมืองนั่นสิบห้าพันน่ะบ่ได้หลายปานนี้เด้เนาะ
อืม
มีผักแกะ พอได้ยินข่าวว่าเจ้าบ่มักลูกชิ้น
ให้บอกมาลูกศิษย์
หืมยายไผบ่มักลูกศิษย์ว่าซั่น
เอ้า ไม่ใจ
อันไหมสิเอาให้
อิหยัง
ลูกศิษย์น่ะ
อิหยังอีแม่บ่กินลูกชิ้น
อ่ะกูอิ่ม
อืม
เอาไหมเฮ้ย
อืม
เอามาซะ กินไว้แหละ
โอ้ย อิ่มเลยสวยบักใหญ่ สวยบักใหญ่กินมาโหลด แต่เก่าบ่ได้กินหลายปานนี้
มื้อนี้บ่าวขวัญก็สิไปซื้อไก่ทุกคนเลยไปซื้อไก่เป็นกิโล โลหนึ่งกับแปดสิบบาท
แพงเนาะ
อืม
เชื่อไหม
กินพ่อ
กินข้าวยังคือท้องออก
อืม อืมมันบ่แม่นเขาก๋วยเตี๋ยว
ไปซื้อกิโลหนึ่งแปดสิบบาทแล้วก็สิไปเอาพ่อใหญ่เลย ตาเพิ่นสิกลับมาแล้ว
แต่ว่า ตัวละโลบ่จากตัวน้อยๆก็
เอาก็ไปตอนนั้นเพิ่นบ่ให้กินหัวอาหารที่น้องมวย จอบไปบ่ให้เพิ่นฮู้
เบิ่งเด้ออย่าสิ่งเขาออกเด้
มาไปนำกัน
ไปไหม
ไป
บ่
อืม
ไปแนวใด
ส่วนจักของ คนละพัน
รถจักรขี่เนี่ยรถจักรสองมันขี่บ่ได้ เหยียบเบรกกำลังบ่ได้
เหยียบเบรกคันหลังมาใส่เหยียบมัน
ใส่เหล็กนะ มันยาก
อืม
รถบ่าวขวัญเว้ย ถือว่ารถคันนี้นี่ซื้อมาเนี่ยคุ้มค่าได้บ่าวขวัญเลย แล่นตลาดนี่ก็ได้เงินใส่ใส่น้ำเพิ่นหลายเติบ จริงๆเพิ่นนั้นโซ่มาแต่แล่นตลาดเพิ่นรถจักรคันนี้ ใส่มาไปหาถ่ายคลิปใส่ยังไปไกลมาสิไกล ก็ สออยู่ในบางครั้งบางคราวแต่บ่ดุเนาะ
อืม
เพื่อขี่รถไปสองคันบ่
ว่าจะสั้นนะ มาขอชอด
ไปก็ไปแวะอย่างเพื่อนอนุนก่อน
อืมมาขอไปซ่อนพญาย
แล้วไกลได้บัด
ไก่มันก็ใส่รถมึง
ไม่ได้มันตาย
เนี่ยประเทศได้ยังสิบ่ได้ขนาดก็หอยแข้ง หอยแข้ง ยังสิตาย
อืม
อืมเอามาแกะ
ลืมเห็น
มา
มาปะ
โอ้ยแต่มันชาติว่า กินแซ่บกินอิ่ม
เอาถึงดูเพชรเลยเนาะ
เดี๋ยว
ให้เพิ่น มีอายุมั่นยืนให้ร่ำให้รวย
อืมไปคนละสามเหรอ่
ให้กินของแซ บ ทีมก็บ่ได้กิน
สบายดีพี่น้อง
ไปดิป้าลุงดู น้องดา มามานั่ง มึงขึ้นได้ป่ะ
ได้เนี่ยมันบ่เผ็ด
เอาเอาตัวนี้
ของข่อยเพชรอ่ะ
จูบ
อ่ะ มันบ่เผ็ดมันกินได้อยู่ดอก
เอาตัวนี้มั้ง
จูบกันเด้อ
จืดก็ได้ได้เอาแน่
เอา
จับไปเลย
นี่เด้
<laughs> ขอบใจนะแม่
เหนื่อยยังแบบนี้
ขอบใจป้ามวยค่ะ
เอามาคืน น่ะ
เขากินแล้ว
เอา
เขากินแล้ว
อืมตื่นแห้ง
กิน โดนอิ่มตัวบักใหญ่
ถ้วยหนึ่งสุดหนึ่งแถบสิบ่หมดเลยทุกคนทีเดียว
ขอบพระคุณหลวงลุงหลายให้หลวงลุงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง แซ่บขนาด
ย่อถั่วอีกก้อน โป้งเลยย่อโป้งย่อ
ยายเบิดถ้วยหนึ่งนะของข่อยกินบ่เบิดซ้ำนะ
มันหลาย
ไปกินในเมืองโชว์ควันเลย ขี่ไปดูดิเขาตา หมดแหละ เอาอีกบ่อุ้ยบอกให้ตื่น
อืมข้อ อืมเป็นยังจับผิดเองบ่เลย อืม
นุ่มเป็นย่างอยู่บ่คุณก็จะกินเอง
บ่ อยู่ซื่อๆ ตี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 โหลด
บ่าวขวัญสิเว้าให้ทุกคนฟังทุกคนเอ้ย พ่อใหญ่น่ะมือเพิ่นสิไปน่ะโอ้ยแต่งเครื่องแต่งของ บ่จักกระเป๋า
หนูโตไปแล้ว
หมดแล้วได้ลูกศิษย์ หมดแล้วได้ลูกศิษย์
ว้าวแล้ว
เพิ่นก็ไปนอนนำน้องสาวเพิ่นได้สองคืน ว่าอยากมาแล้วว่าซั่นโทรมาหาลูกชาย มาเอาไวๆเด้อว่าซั่น พอดีลูกชายก็สิไปซื้อไก่มาเลี้ยง แล้วก็สิไปเอาเพิ่นพร้อม อันนี้แหละธุรกิจเสริมของเฮา แซ่บพูดแซ่บพู
แซ่บจังว่ะ
น้องได้ยังนะ อย่าดื้อ
จะเห็นนะลูก
นั่งนั่งนั่งอยู่ห้องเขา ไอ
อายเปิดลูกอาย
<laughs> ว่าได้
อายปู่
สอง
ลุง แล้วปู่เพิ่น
<laughs> แซ่บเลยน้องมวยกันเลย
ไอบัวปูนะลูก
เอาละพ่อแม่พี่น้องพี่ปานามบอกวันคือราชิเพียงเท่านี้พอกันลูกกันนะสวัสดี